ทุกคนคะ เห็นนัทแข็งแรงแบบเนี้ย นัทจะบอกว่าจริงๆข้างในร่างกายนัทอะ ป่วยอยู่
ที่เขาตรวจเจอนะก็คือมียาฆ่าแมลง พบสารเคมีที่อยู่ในพวกสเปรย์แต่งผมนะคะ อันที่สองก็คือสารหนูนะคะ
แล้วก็จะมีค่าเอนไซม์แล้วก็ตัวสารพิษโลหะหนักในร่างกายทั้ง
หนูจะตายยังคะ นาคิดอยู่นานมากว่า นาจะทำคลิปนี้ดีไหม แต่นาคิดไปคิดมา ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นอุทาหรณ์ให้ใครหลายๆคนที่อาจจะใช้ชีวิตหนักแบบนั้นทำงานหนักแบบนั้น หรือไม่เคยห่วงใยร่างกายแบบนั้นเนี่ย ได้หันกลับมารักตัวเองค่ะ เรากำลังจะตรวจ Biofeedback Scan นะคะ ตรงนี้ก็จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เป็นการแบบส่งคลื่นแม่เหล็กเข้าไปตามจุดชีพจรต่างๆ เพื่อตรวจว่าเราแบบเฮ้ยมีภูมิแพ้ซ่อนอะไรอยู่บ้างนะคะ ตื่นเต้นมาก
Biofeedback scan นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเขาจะเป็นการตรวจคลื่นพลังงานที่สะท้อนออกมาจากอวัยวะภายในของเรา ที่เขาตรวจเจอนะก็คือมียาฆ่าแมลงนะคะ มันก็จะปนเปื้อนมากับผักผลไม้นี่แหละ พบนะคะก็คือสารเคมีที่อยู่ในพวกสเปรย์แต่งผมนะคะ แล้วก็ น้ำยาซักผ้านะ
หมอหนูเจอสเปรย์ทุกวัน
คือถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยง
หนูต้องเลือกว่าหนูจะอยู่ในวงการนี้หรือหนูจะแบบออกไปใช้ชีวิต
วันนี้คุณนัทต้องตรวจเยอะมากเลยนะคะ
อะไรบ้างคะ
ก็จะมีค่าเอนไซม์แล้วก็ตัวฮอร์โมนต่อมหมวกไตโฮโมซิสเตอีน ตัวโปรตีนนะคะ lipid profile สารพิษโลหะหนักในร่างกายทั้ง
หนูจะตายยังคะ
ไม่ค่ะ รักษาได้นะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
เรากำลังจะตรวจเลือดนะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะ
อย่างแรกเนี่ยก็คือเป็นความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะคะ
ค่ะ
เม็ดเลือดก็คือเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาวนะคะ ปริมาณเม็ดเลือดแดงก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะ
มาถึงเรื่องฮอร์โมนแล้วค่ะ ที่ตรวจไปเป็นไงบ้างคะค่ะ
ก็คือเอสตราไดออล E2 เนี่ยก็จะเป็นฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งปกติเนี่ยถ้าไม่ใช่ผู้หญิงก็คือจะต่ำกว่า 20
คือหมายถึงว่าในกรณีของผู้ชายเอสตราไดออลจะอยู่ที่
ผู้ชายทั่วไป
20
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ของหนูอยู่ที่ 76
76 ก็คือระดับเท่ากับผู้หญิงเลยนะคะ
สรุปเลยพี่หมอมีอะไรน่าเป็นห่วงบ้างคะ
ค่ะ ของน้องนัทก็จะมีเรื่องของโลหะหนักนะ สารหนูนะคะ
หนูจะตายไหมคะ
ก็นี้เดี๋ยวหมอจัดการให้ก็จะทำทรีทเมนต์ที่เป็น Major Cocktail นะ แล้วก็จะมีวิตามินซีที่ใส่เยอะเพื่อที่จะจับเอาสารหนูออก
ตอนนี้ก็คือว่าทางคลินิกไม่สามารถวัดค่าออกซิเจนได้ วัดจากเล็บ วัดจากเล็บเอาได้ไหมคะ ตอนนี้นะกำลังให้ Mayer Cocktail นะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นวิตามินรวมนะคะ วิตามิน B1 B5 B6 นะคะ แล้วก็วิตามิน C ด้วย ปกติคุณหมอใส่วิตามิน C อยู่ที่ 4 กรัมนะคะ แต่เนื่องจากนั้นมีสารหนูเนี่ยในเลือดเยอะมาก หมอก็เลยบอกว่าเขาจะใส่วิตามิน C เพิ่มเข้าไปเป็น 10 กรัม เพื่อเวลาวิตามิน C เข้าไปเยอะๆเนี่ยมันจะช่วยจับสารหนูแล้วก็ให้ขับออกมาได้ อีกหนึ่งปัญหาหลักเลยนะคะ คือวิตามินดีนั้นน้อยมากนะคะผมซึ่งจริงๆวิตามินดีเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของร่างกาย มาเลยค่ะ พร้อม วันนี้นะคะ เดี๋ยวนะจะมาทำโคลอนนะคะ หรือภาษาชาวบ้านง่ายก็คือ เราจะมาสวนทวารแล้วก็เอาอึออกมาทั้งหมดนะคะผม เดี๋ยวนะจะชั่งน้ำหนัก before ก่อน แล้วก็มาดูกันหลังทำเสร็จว่า after เนี่ย เราเอาอึออกไปได้เยอะกี่โล
วันนี้ถ่ายมาหรือยังคะ
ยังฮะ แบบพี่ก็ถามว่าวันนี้ขี้ยังยังค่ะ แค่อึต่อหน้าพี่พยาบาลไม่เท่าไหร่นะกูต้องอึต่อหน้าทุกคนที่ดูอยู่ด้วย ตอนนี้เขากำลังจะเริ่มยัดท่อแล้วนะคะ หนูกลัวหนู virgin พี่คะถามจริงๆ มันจะเหมือน
ขออนุญาตนะคะ
ไม่ใช่ค่ะปิดน้ำ
นิดนึงนะคะ
อุ้ยไม่ดีเลย ปะ
ไม่มีริดสีดวงนะคะ
ไม่รู้เลยเหรอคุณพี่หมอ แต่ว่าดีนะ คือพี่ๆเขาอ่ะ ก็คือทำท่าทีแบบ คือพี่ๆเขาไม่ได้ทำท่าทีให้เราเขินกว่าเดิมอ่ะ มีอันใหญ่กว่านี้ไหมคะอาจจะหลวม อุ้ยหนูรู้สึกว่ามีน้ำเข้ามา โอ้ยมีน้ำเข้ามา อุ้ยน้ำเข้ามาเยอะมาก
จะไหลออกมาเองค่ะ
อ้าว
เป็นของเสีย
นี่หนูอึไหลโดยที่หนูไม่รู้ตัวเลยเหรอ
ใช่ค่ะมันก็จะออกมากับน้ำอะค่ะออกมากับน้
อุ้ยตายแล้วอุ้ยขี้ อุ้ยวีเห็นอะไรอ่ะ ออกไป อย่ามอง ยี่พี่กินอะไรเข้าไปอ่ะ อุ้ยก้อนใหญ่เวอร์
ำเนี่ยค่ะเป็นสาหร่าย
อ๋อ เห็นหมดเลยอ่ะว่ากินอะไรเข้าไปอ่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ประมาณ 45 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าน้ำหนักนั้นจะลงแค่ไหนคืออึออกไปจากร่างกายเราเนี่ย กี่ขีดหรือว่าอาจจะเป็นโลก็ได้ เสร็จแล้ว รู้สึกว่าโล่งมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองไปชั่งน้ำหนักกันดูว่า อึออกไปกี่โล ตอนแรกมันเท่าไหร่นะ จุดแปดก็คือออกไป2 ขีด แต่ว่ารู้สึกโล่งนะ รู้สึกแบบว่าร่างกายสะอาด เราก็มาให้วิตามินอีกหนึ่งรอบนะคะ ตามคอร์สของที่นี่เลยนะคะผม และเราก็มาต่อด้วยการฉีดวิตามินดีเข้ากล้ามเนื้อ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นการฉีดเพื่อกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวให้มันดีขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นการฉีดวิตามินดีครั้งที่2ของนัทแล้ว เดี๋ยวเหลือวิตามินดีอีก1ครั้ง แล้วก็ฉีดวิตามินอีก2ครั้งก็จะครบคอร์ส แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไงกับร่างกายบ้างเนาะ อันยอง นี่ก็เป็นครั้งที่4นะคะ ลุ้นเหมือนกันนะว่าผลตรวจภายในร่างกายเราจะแบบต่างไปยังไง และนี่ก็เป็นครั้งที่5นะคะ ก็คือหายกลัวแล้ว ชิน หลังจากการให้วิตามินครั้งนี้นะคะ เราก็จะต้องมาเจาะเลือด แล้วก็จะได้มาฟังผลตรวจอีกทีนึงค่ะว่าสรุปแล้วยังมีสารหนูอยู่ในร่างกายเยอะน้อยแค่ไหน แล้วก็ไอโรคต่างๆที่นัทเสี่ยงที่จะเป็นเนี่ยมันดีขึ้นไหม วันนี้เรามาเจาะเลือดแล้วก็เก็บปัสสาวะนะคะ เพื่อจะไปตรวจผลกันว่าหลังจากที่นัทมาอยู่ที่คลินิกเนี่ยนานมากว่าเอ๊ะร่างกายเราเนี่ยจากที่มันแพ้ จากที่มันแบบมีส่วนสึกหรอต่างๆเนี่ยมันจะดีขึ้นยังไงบ้างนะคะ มาลุ้นกัน ตอนนี้เรามาเก็บ ปัสสาวะนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราก็จะเอาปัสสาวะนี้ไปตรวจกันนะคะ พร้อมกับเลือดนั้นว่า เอ๊ะ ร่างกายเราดีขึ้นหรือยัง ถึง <laughs> นี่เป็นครั้งแรกที่เราจะต้องยื่นปัสสาวะตัวเองให้คนอื่น ฝากด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ลุ้นมากเลยอะ ว่าแบบ ร่างกายข้างในเราจะแบบเป็นยังไงบ้างอะ
ผลตรวจเลือดอย่างแรกเนาะเดี๋ยวเรื่องของโลหะหนัก ก็คือปรอทนะลดลงนะคะ สารหนูนะคะที่เราตรวจในปัสสาวะตัวเลขมันเยอะขึ้น
อ่ะ
แต่ไม่ได้แปลว่าปริมาณในร่างกายเราจะเยอะขึ้นก็คือมันขับออกส่วนวิตามินดีนะคะจากเดิมที่
ค่ะ อ๋อ
อยู่ในระดับที่แบบคาบเส้นเนาะก็ขึ้นมาแล้วขึ้นมาอยู่ในระดับที่แบบดีเลยอะ
โดยรวมแปลว่าตอนนี้ร่างกายหนู
แข็งแรงขึ้นดีขึ้น
<laughs>
วิตามินดีก็เพิ่มขึ้นเยอะแล้วนะคะภูมิต้านทานการเผาผลาญก็จะดีขึ้น
ค่ะ ถ้าไม่ได้มาตรวจตอนแรกก็เข้าใจว่าร่างกายตัวเองอะโอเคแต่พอมาตรวจก็เพิ่งรู้ว่าเอ้ามีสารหนูมี วิตามินดีต่ำนั่นนู่นแต่พอเห็นมันดีขึ้นก็ happy <laughs>
ดีใจด้วยค่ะ
การทำงานของนั้นเนี่ยมันส่งผลให้ข้างในร่างกายอะมันพังเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหนักมากๆการโดนสเปรย์ฉีดผมโดนแว็กผมทุกวันมันทำให้แบบมีสารหนูเข้าสู่ร่างกายหรือจะเป็นแบบอาหารการกินที่แบบน้าชอบกินน่ะพอได้ฟัง ผลตรวจเลือดหลังจากได้รับการรักษานะคะก็ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นเหมือน เพื่อนมาเล่าให้เพื่อนฟังแล้วกันเนาะเป็นกึ่งๆอุทาหรณ์ว่าแบบ เรามีเงินเท่าไหร่อ่ะเราซื้อมือถือใหม่ก็ได้ซื้อกระเป๋าใหม่ซื้อรองเท้าใหม่ก็ได้แต่เราไม่สามารถแบบ ย้อนซื้อสุขภาพของเราได้เนาะคือนัทว่าเงินอ่ะเราเริ่มจากไม่มีแล้วเราค่อยๆหาเพื่อมีเงินแต่ร่างกายอ่ะเราเริ่มจากมีเต็มแล้วเราก็ใช้ให้มันสึกหรอไปเรื่อยๆดังนั้น เราควรที่จะแบบรักษาร่างกายเราไว้ให้ดีที่สุด ตอนแรกนะก็คิดว่านะก็แข็งแรงดีปกติดีไม่ได้เป็นอะไรนะแต่พอได้ลองมาตรวจอ่ะเอาชิบหายคือเป็นหลายอย่างมากแล้วก็แบบเกินเกณฑ์ต่ำกว่าเกณฑ์ไปหลายอย่างมากก่อนจากกันไปนะคะนะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาตรวจสุขภาพที่ akesis life แบบนัทก็ได้หรือว่าจะตรวจที่ไหนก็ได้เพราะว่ารู้ไว้ก่อนก็ป้องกันก่อนเตรียมตัวได้ก่อนดีกว่ารู้ในวันที่มันแบบ ช้าไปแล้วเนาะไม่มีอะไรสำคัญเท่าร่างกายของเรานะคะยังไงนัทขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะบ๊ายบาย